เอาละครับคู่แรกเริ่มนะครับ ไอ้หนูนี่บัง ตม บังกล้องบังกล้องบังกล้อง คู่แรกฟุตบอลลีก ที่2นะครับสนามมิตรดีเซล สีแดงรวมมิตรภาพสีเสื้อเอี้ยมสีฟ้าทีมนักรบบ้านบ่อ สัปดาห์ที่2ครับ นักรบบ้านบ่อ ออกซ้ายมาให้ธีรพงษ์คณิกาออกขวาไป ฝั่งโน้นยังไม่เห็นเบอร์ มาให้ธีรพงษ์คณิกาธีรพงษ์ไหลคืนหลังไปตั้งต้นมาที่สุภเนศศรีกอมยังไม่ให้ครับออกซ้ายมาให้ธีรพงษ์ ธีรพงษ์ดึงหนี มาต่อไปทางขวายังไม่เห็นเบอร์ฝั่งโน้น สุภเนศลองจะสับไหม ไหลไม่ทะลุครับโดนฉกมานะครับรวมมิตรภาพมาสุภเนศบล็อก อ้าว โอ้โห บล็อกบอลเด้งเข้าทางของทางฝั่ง ทีมรวมมิตรภาพครับ ทำประตูขึ้นนำไปนะครับหมายเลข21โกศล สมนาศรีครับ 1-0 ครับ โอ้โห ถ้าไม่เข้า อ้าวนึกว่าเข้า ด้านข้าง โทษด้วยขออภัยขออภัย เหมือนเข้าเลย ภาคภูมิสามตัวขว้างเปิดมาไม่ได้ครับตรงนี้ ถึงเวลาแรกครับ รวมมิตรภาพเปิดลูกนี้ มงไม่ได้เอายิงสวนกลับมา ได้อีกทีโกศล โกศลวิ่งออกมาเจอธีรพงศ์เปิดติดโกศลครับไม่ใช่ครับ เบียดยิงฉีดยาติด ภาคภูมิเที่ยงภูสามประตูบล็อกออกไปได้ครับ เอาละครับรวมมิตรภาพคึกคักเลยครับ ยิงมาภาคภูมิ พงปักจังหวะสอง ได้ครับลูกนี้ ออกบอลเร็วทางขวา ได้ไหมลูกนี้ ไม่ผ่านหมายเลข11วิเชียรหนูหอมครับ เริ่มตั้งเกมใหม่ครับทางฝั่งทีม นักรบบ้านบ่อสุภเดชศรีกอมเปิด ไหลคืนหลังย้อนให้สุภเดชอีกทีนึง ธีรพงศ์คณิกาลงยิงไกลมากประตูปาดออกมาครับแม่ตรงนี้ ยังไม่เห็นเบอร์ผู้รักษาประตู หมายเลข4ของทางฝั่งนี้ครับ หมายเลข4ทวีชัยลูกซัดแม่ลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ ทวีชัยเปิดเข้ากลางมา จักรชัยเบิ้ลคืนไปทวีชัยยิงไกลมาติด วิเชียรหนูหอมจังหวะโตกลับบ้างของทางฝั่งทีมรวมมิตรภาพ ภาคภูมิบุญเที่ยงผู้รักษาประตูรับไว้ได้ครับ ไหลบอลเปิดมาให้กับธีรพงษ์เคาะมาทางขวาให้กับสุภเดชเบิ้ลไปยิงแหมจังหวะเดียวเท้าสู่เท้าทวีชัยคืนมาสุภเดช ไหลซ้ายก้อยออกมาให้กับทวีชัยยิงติดบล็อก บอลกระชอกมาถึงวิเชียรหนูหอมวิเชียรมาไม่ผ่านจักรชัยดีดมา0-0อยู่ครับครึ่งเวลาแรกคู่แรก โอ้ตรงนี้บล็อกไว้ทันไหม ทวีชัยยิงติดผู้รักษาประตูยังไม่เห็นเบอร์ เปิดมาพวกเดียวกัน0-0นี่ครับครึ่งเวลาแรกฟุตบอลลีกD2 สนามมิตรดีเซลสนามแห่งแรกของ จังหวัดกำแพงเพชรเปิดไปนะครับธีรพงศ์คณิกาเปิดออกขวาให้ทวีชัยอ้นวละชิงคืนมาอยากได้บอลอยู่จังหวะ2ทวีชัยพลิกไปได้ไหม ไม่ผ่าน อภิวัฒน์พันมี เสียออกมาครับตรงนี้ เป็นลูกฟุตบอลนะเรียกฟุตบอล5คน ถ้าเป็นฟุตซอลต้องใช้ลูกฟุตซอล หมายเลข9สุภเนศ สุภเนศจะเปิดลูกนี้ขึ้นไปครับสุภเนศสีกล่อม สุภเนศไหลมาจักรชัยยิงด้วยซ้ายแหมแปรเข้ากรอบแต่ประตูปัดได้ครับลูกนี้ ยัง0-0อยู่ครับ เปิดมาได้ไหมลูกนี้ธีรพงษ์ยิงว่าโหประตูเซฟอีกแล้ว บอลก็ชอกมาถึงฝั่ง บอลมาถึงภาคภูมิปล่อยออกครับภาคภูมิหมุนเที่ยงผู้สาประตู ภาคภูมิไหลเปิดมา ให้กับธีรพงษ์ธีรพงษ์เล่นสั้นๆมา ให้กับสุภเนศสุภเนศแทงทะลุออกขวาไป ฝั่งโน้นยังไม่เห็นครับหมายเลข5ครับ จักรชัยเปิด ตรงนี้แสงไฟส่องตามองเบอร์ไม่ชัด เบอร์5ใช่ไหมอาร์มเบอร์ หมายเลข8ครับ ธีรพงษ์ธนิกายิงให้นักรบบ้านบ่อขึ้นนำไปเลยครับ หมายเลข8 1-0ครับ หลงมิตรภาพชาติชายลูกวิเชียน เปิดเข้ามาลูกนี้ดัดหลังตวัดเปิดออกมาอีกทีนึง ได้ไหมลูกนี้โกศลเปิดออกครับลูกนี้ ธีรพงษ์เล่นสั้นมาให้กับสุภเดช สุภเดชเปิดมาให้กับจักรชัยกอบสาธิกร ไหลคือหลังมาให้ทวีชัยโอนุระ ต่อมาให้สุภเดช สุภเดชจ่ายมาให้จักรชัยบางพริกได้ไหม จักรชัยกอบสาธิกร สุภเดชเบิ้ลแหมลูกนี้แรงไปนิดบอลออกไปครับ 1-0 ครับยัง มีโอกาสมีเวลาทั้งสองทีมครับครึ่งเวลาแรก ผู้ตัดสิน ฝั่งนี้ ปานทองจันพุทธ ฝั่งโน้นสุพจน์ยาดีครับ จับแฮนด์บอล ส่งคืนด้วยเท้าประตูใช้มือก็เสียลูก ตรงจุดที่จับ ใช้เท้าส่งคืนไม่ได้ต้องใช้ศีรษะ หน้าอก ฟรีคิก มีจักรชัยหมายเลข 5สุภเนศกับทวีชัยอ้นอุระ ลูกเซตพีของทั้งฝั่งทีม นักรบบ้านบ่อ แปะเน้นๆโอ้โหไม่ได้ครับเสียทิ้งออกมาทางครับรวมมิตรภาพ เปิดมาเอาจังหวะมาถึงสุภเดชยกหนีออกมา ทันไหม โกศลตามประกบโกศลพันมีแย่งออกมาได้เฉยนะครับ สุภเดชฟังให้บอลออกไปครับตรงนี้ ครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกครับ มีสกอร์เกิดขึ้นแล้ว1-0ยิงติดบล็อก นักรบบ้านบ่อจักรชัยคืนหลังมา ให้กับสุภเดชยกยาวให้จักรชัยกอบสาลิกรพัก เทปไม่ได้มาโอ้ลูกนี้เหลี่ยมดีมากครับทั้งฝั่งรวมมิตรภาพ จักรชัยมาโดน ชาติชายหนูหอมสกัดออกมาได้ครับ ยิงประตูเซฟ วิเชียรเอาบอลถึงไหมสุภเดชเลี้ยวมาจักรชัย จักรชัยเปิดไกลไปให้ทวีชัยอ้นอุระ ทวีชัยจับไม่อยู่บอลออกครับ ฝั่งโน้นเล่นเร็วมานะครับ ธีรศักดิ์แสงแก้วเปิดเข้ามาทันไหมโสพลยิงไม่เข้ากรอบครับเกือบไปเหมือนกัน โสพลพันมีหมายเลข21ตีคู่ไว้กับ ธีรศักดิ์แสงแก้วหมายเลข8ครับเริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งทีม นักรบบ้านบ่อสีเอ็มสีฟ้านำอยู่1-0ครับ ไปได้ไหมชาติชายหนูหอมเปิดเตะ อย่างได้อยู่ครับตรงนี้พีรศักดิ์แสงแก้วพีรศักดิ์พลิกมาได้ไหม ให้กับโสพลเอาเข้ามือภาคภูมิบุญเที่ยงผู้สาประตูกว้างเปิดออกมาให้จักรชัย จักรชัยยัง ขึ้นนำไม่ได้คืนหลังให้สุภเดชสุภเดชเปิดออกขวามา ให้กับวันชัยเหมือนอิน วันชัยเปิดเข้ามาสุภเดชพาบอลไปเองไหลทะลุมาโอ้โหลูกนี้ จักรชัยกอบสาธิกร หมายเลข5ครับ ขึ้นนำเป็น2-0โอ้โหงานหนักของทางฝั่งรวมมิตรภาพนะครับ เริ่มเกมใหม่ครับ วิเชียรลองยิงไกลมาโอ้โหประตูปัดโอ้โหยิงเข้ากรอบด้วยครับลูกนี้ โอ้ชาติชายครับชาติชายหนูหอม เลข23ครับ แต่มุมของทางฝั่งทีมผู้ตัดสินเป่าบอกหยุดเกมนิดผูกตาข่ายประตูครับ จ่องล็อกเข้าซ้ายยิงมาโหเฉียดเสาสองไปเกือบไปเหมือนกัน ทางฝั่งรวมมิตรภาพ เปิดเข้ามา ยกข้ามไปให้กับสุภเดช สุภเดชพาไปริมเส้นเปิดมาให้จักรชัย ไล่ไหมธีรศักดิ์แสงแก้วไหลขึ้นหลังมาได้บอลอีก ยังไม่เห็นเบอร์ชาติชายหนูหอม ชาติชายตวัดมาทางฝั่งโน้น เปิดออกมาลูกนี้ไขถึงก่อนครับวันชัยทีมออกขวามา ให้กับโอ้ยิงโอ้ยไม่ได้ข้ามคานครับวันชัยเหมือนอิน เกือบได้ลุ้นเหมือนกันครับ เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่ง ทีมโดนบล็อก ออกไปครับลูกนี้ 2-0ครับครึ่งเวลาแรกคู่แรกสีฟ้านักรบบ้านบ่อ ยิงมาประตูปาดอีกเลยครับ โอ้โห ยังไม่เห็นเบอร์ประตูเลยยังไม่รู้ว่าชื่ออันหยัง ไม่เป็นไรยิงไกลไม่เข้ากรอบครับวันชัยเหมือนอิน
2-2เตย เตยสายมาต่ำมาเลย ไปหาตัวไปเลย
เปิดติดบล็อก
เตยน้อง2-2นี่อ่ะพี่บอลน่ะ
2-0ครับครึ่งเวลาแรก
แค่นั้นแหละ เอาเพียไม่พอน้องตัวใช้เลยคนนู้นให้น้องเอาตรงนี้
ผู้รักษาประตู กว้างเปิดออกมาได้ไหม แต่ชาติชายเฮ้ยโอ้โหนี่ไปสวยมากครับตรงนี้ชาติชายหนูหอม แต่ว่าจังหวะสุดท้าย ไม่มีพื้นที่เล่นครับ เริ่มเกมใหม่ครับ เกือบนะครับแม่ถ้าเป็น จบด้วยการยิงได้แล้วโอ้โหจะเป็นลูกที่คลาสสิก ของทางฝั่งรวมมิตรภาพนะครับ เริ่มเกมใหม่ครับ เปิดย้อนกลับมาฝั่งนี้อีกทีนึง ชาติชายคือหลังอ้าวกลายเป็นส่งให้ทางฝั่งทีนึง
ง่ายแจ็คง่ายง่ายง่ายเล่นง่ายๆที่สุด
เปิดออกขวาจักรชัยจิ้มมา อ๋อตรงนี้ได้ไหม หมายเลข 7นี่ณัฐวุฒิ เปิดมาชาติชายแตะไม่อยู่ครับยิงสวนเลยครับวันชัยเหมือนอิน สุทธิชัยเข้ามาชาติชายไขว้มาโอ้โห มีแท็กติกเยอะครับชาติชายหนูหอม หมายเลข 23 ของทางฝั่งรวมมิตรภาพ อย่าง 2-0 เหมือนเดิมครับสีฟ้านักรบบ้านบ่อนำรวมมิตรภาพอยู่ครับ ชาติชายจะเปิดลูกนี้ขึ้นมาครับชาติชายหนูหอม
เอกบังประตูพอดีเอก
โอ้โห จังหวะบอลเป็นของ ทวีชัยอ่อนอุระไม่ผ่าน สุทธิชัยครับ
ออกมาก่อนก็ได้อ่ะ
สุทธิชัยบล็อกมาหูข้ามคานเกือบไปเหมือนกัน นักรบบ้านบ่อ
แจ็คมาแจ็คมาแจ็ค ได้พี่ครับ
เริ่มตั้งเกมใหม่ครับทางฝั่งรวมมิตรภาพแต่ให้สุทธิชัย
อยู่ตรงไหนวะเนาะ
ออกขวามา ยิงไกลแล้วครับแม่ไม่เข้ากรอบ วิเชียรหนูหอมครับ
นักก่อนนักก่อน
นพนันเข้าไม่ทันครับนพนัน สุทธิชัยบล็อกไม่อยู่ออกมาโอ้โหนี่แย่งได้ไหม ณัฐวุฒิบอลกระชอกมาถึงธีรพงศ์ออกบอลเร็วทางขวาให้วันชัยเหมือนอิน ปาดต่อมาให้กับณัฐวุฒิโพธิบัลลังก์มายิงไกลติดบล็อก ไม่ได้ครับ รวมมิตรภาพ ยิงไกลไม่ก็กรอบเหมือนกันวันชัยเหมือนอิน เริ่มเกมกันใหม่ครับทางฝั่งทีนี้มาแล้วครับลูกนี้ นพนันรุ่งเรืองให้ไปอยู่ชาติชายนพนัน โอ้จับอยู่ไหม บางไว้ได้ครับบอลชัยให้กับภาคภูมิ ออกบอลมาให้ธีรพงศ์คณิกา ธีรพงศ์เข้ากลางมาให้จักรชัยแต่ เตะ นพนันรุ่งเรืองเปิดมา ให้กับวิเชียร นพนันยิงไกล โอ้โหภาคภูมิล้มตัวรับไปได้ครับ สายเกมครึ่งเวลาแรกครับยังนำอยู่ครับเสื้อสีฟ้า ณัฐวุฒิมงตั้งไปมาถึงชาติชายล็อกเข้าซ้ายยิงทันทีติดบล็อกจังหวะสองทันไหมโหตรงนี้พลิกธีรพงศ์ พลิกออกมาได้ครับ มาให้จักรชัยเบิ้ลคืนมา วันชัยจิ้มออกขวา ให้ธีรพงศ์คณิกา ธีรพงศ์ออกซ้ายมาให้วันชัยเหมือนอินเข้ามา จักรชัยไปให้กับ ณัฐวุฒิโพธิบัลลังก์ปาดออกมาให้กับจักรชัยกอบสานิกรไหลขึ้นหลังมาให้วันชัยยิงไกลไม่เข้ากรอบครับตรงนี้ หายเกมครึ่งเวลาแรกครับยังนำอยู่ครับทางฝั่งทีมเสื้อสีฟ้านักรบบ้านหมอเสื้อสีแดงรวมมิตรภาพครึ่งเวลาแรก คู่แรกครับ ลีกD2ของสนามมิตรดีเซล ภาคภูมิหุ่นเที่ยงผู้สามโตขว้างเปิด ติดสุทธิชัยล็อกมา ออกขวามา วิเชียรเปิดมาให้นพนันรุ่งเรือง ไปได้ไหม ชาติชายมาให้นพนัน จิ้มคืนหลังมาให้กับสุทธิชัยออกเข้ากลางมา สุทธิชัยได้ไหม ยิงไกลไหมไม่เข้ากรอบเงินสุทธิชัย อยู่ไปนั้นนะครับครึ่งเวลาแรก ปาดไกลมา สุทธิชัยมงออกมาชาติชายพลิกออกมาไม่ได้จักรชัยบังกระชากไปเองครับ จักรชัยยิงด้วยซ้ายติดบล็อกมาตรงนี้ บอลออกก็นพนันรุ่งเรืองไม่ทันแล้วครับลูกนี้ เริ่มเกมใหม่ นพนัน มาที่ชาติชัยชาติชัย ชาติชัยหนูหอม ชาติชัยบังขึ้นหน้าไม่ได้ไหลขึ้นหลังให้สุทธิชัย สุทธิชัยออกขวามาให้วิเชียร วิเชียรไม่ทันครับลูกนี้ เปิดตั้งต้นใหม่ครับจักรชัย ยิงเข้าข้อไหมโอ้มาลูกนี้ ไม่เข้ากรอบครับ
20 D2 20
โอ้ อ๋อครึ่งมีสี่ทีมใช่ไหมสี่คู่ฮะ มีสี่คู่ใช่ไหม
ครึ่งละ20เขาขอมา เพราะว่า 15มันจะไวไปไง
ครับ ช่วงท้ายเกมครึ่งเวลาแรกครับ ชาติชายควายเปิดโอ้โหแล้วเปิดได้ด้วยเหรอ นพนันรุ่งเรืองทำออกโดนสกัดออกครับ เปิดเข้ามา18สลาวุธบุญลือ สลาวุธจากขี้อินเข้ามาครับ สลาวุธ อ้าวเหยียบเส้นหรือว่าเกิน4 วิ
เส้นเท้าหลักยืนในสนาม
เท้าหลักไปยืนในสนาม ผิดกติกาฟาวเปลี่ยนข้างเล่น ธีรพงศ์ ออกมาให้จักรชัยไหลคืนไป ธีรพงศ์เบิ้ลมา ให้กับ ทวีชัยธีรพงศ์คณิกา ไหลไปลูกนี้มาธีรพงศ์จิ้มได้ไหมบังไหลออกมาคืนไหมยิงโอ้โหลูกนี้ โอ้เอาจนได้ครับหมายเลข
หมายเลข
อะไรหนู4ทวีชัยอ้นอุระ ยิงประตูที่3ให้กับทีม นักรบบ้านบ่อขึ้นนำเป็น 3-0 ครับ และผู้ควบคุมเวลาการแข่งขัน นิคมสนิทมากกว่าจริงให้สัญญาณหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรก คู่แรกผลปรากฏว่าเสื้อเอี้ยมสีฟ้านักรบบ้านบ่อนำอยู่3-0นะครับจากหมายเลข8ธีรพงศ์คณิกา1ประตูหมายเลข5จักรชัยกอบสาวิกร1ประตูแล้วก็ หมายเลข4ทวีชัยอ้นอุระอีก1นำอยู่ 3-0 สักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังต่อครับ